อ่ะวันนี้น่าจะยาวนิดนึงนะทุกคนนะอ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวกดยานะครับก็ไม่รู้วันนี้จะจะเสร็จไหมนะอ่าแบ่งตามหน้าที่แล้วก็ระดับ M normal โอเคครับผม ผลึกพร้อมไหมครับพร้อมแค่สองตัวครับ แต่ว่าเดี๋ยวจัดเอาจัดนี่ก่อนเลยนะมาของจริงทุกคนนะ นะครับทุกคนต้องเจอนะครับถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่ได้จ้างลงเนี่ยอ่าไม่รู้ว่าจะเสร็จไหมนะครับทุกท่าน ขอให้ได้ห้ารอบอุ้ยสมพรปากครับพี่ เอ็น เค ครับพี่คุณ เอ็น เค นะอ่ะผมจะทำการลากกันแล้วกันเนาะนะครับ อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะวันนี้ทุกคนนะ นะครับดูเป็นวิทยาทานนะ อ่ะโอเคครับเราจะลากทุกคนทุกคนมานะ เอ้ยโอ้โหติดแล้วเนี่ย อ่ะโอเคครับ สิ่งที่มันยากเนี่ยสิ่งที่มันยากคือไม่ใช่การตีครับแต่เป็นการคุมนะครับ อ่ะตัวนี้เคลียร์หมดนะครับ ตัวนี้เคลียร์หมดแล้วนะครับ เช็คชื่อครับสวัสดีพี่เอสครับผมสวัสดีครับสวัสดีนายเอสนะนายเอสสวัสดีครับสวัสดีนายเอสฮะ สวัสดีคุณสแน็คครับทะเลาะกับมอนนี่เต็มสิบเลยครับ ทะเลาะกับมอนเต็มสิบให้เท่าไหร่ฮันกวางผมก็ให้เต็มสิบให้พันครับ นะครับเต็มสิบผมไม่พันเลยนะผมชอบมากเลยฮันกวางอ่ะนะครับ มัน มัน มันเจ๋งแจ๋วอ่ะพี่รู้จักคำว่าเจ๋งแจ๋วไหมผม main ฮารินเอ้ยโอ้โห main ฮารินไม่ไหวนะ อ่าพี่ พี่ชัยอนันต์พี่ชัยพี่ชัยชัยชัยยันใช่ไหมครับอ่ะพี่ชัยยันสอบถามเข้ามาว่าหมอพินดับดับดาบฮันฮันฮันมันไหมแบบนี้โอ้โหพี่ ถามว่ามันมันไหมมันมันนะแต่โอ้โหพี่แต่ แต่ฮันเยอะไปไหมพี่ดาบเยอะไปนะผมว่า นะครับมัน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 อยู่พี่แต่มันเปลืองมันเปลืองโสมนะ นะครับ สวัสดีคุณบิวครับผมของ drop จากมอนของ drop จากมอนด้วยหรือหรือแค่บอสอ่า drop จากมอนด้วยครับเป็นปานเซนสองครับ skill ปานเซนสองนู่นนี่นั่นนี่คือมีสิทธินะมีสิทธิ์จะได้เป็นตัวปานหมองปานหมงปานหมอนะครับอ่ะใคร ใครที่แบบว่ามึนๆนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะวิ่งไม่ไม่ให้มึนมากแล้วกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับมันมันมัน มันมึนนะมันมึนนะทุกคนนะในเนี้ย ต้องต้องวิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องวิ่งลาก monster นะครับ วันนี้ผม drop ได้แขนแขนเท้าไม่ใช่แขนเท้าแขนเท้าร้อยสี่สิบมาเขาขายกันกี่ M ครับตอนนี้ยังผมเห็นประมาณ สองพัน M ครับพี่ สองพัน M ก็ยังแพงอยู่นะครับ สองพันห้าร้อย สองพัน M ประมาณนี้ครับ <laughs> สวัสดีคุณหนุ่ยครับผมสวัสดีครับสวัสดีฮะ ขายเป็นชิ้นเหรอครับแข่งกับเท้าใช่ครับขายเป็นชิ้นครับพี่นะครับ คุณตาครับสอบถามอีกรอบครับทวนร้อยยี่สิบออฟเวลสองได้เพราะผมเห็นคุณใช้กันตีกดบนทินเอ่อถ้ากดบนทินผมว่าออฟเล่นได้พี่แต่ถ้าไม่กดบนทินแล้วไปเวลเนี่ย มัน damage มันน้อยนะครับ damage มันน้อยจริงๆนะอันนี้ผม ผมลองใช้แล้วนะครับ damage น้อยนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ คอนเทนต์ชิลนะนะครับผมเอ พามกลับมาเล่นใหม่ควรเล่นฮันหรือนินจาครับเป็นตัวหลักเอ่อถ้าสมมติมันมันไป ถ้าสมมติว่าคุณจะเล่นเป็นตัวทางด้านเวลด้วยนะครับเวลด้วยแล้วก็วอด้วยนะครับ เล่นฮันดีกว่านะครับ เวลด้วยวอด้วยเล่นฮันแต่ถ้าคุณจะเล่นวออย่างเดียวเน้นวอนะย้ำว่าเน้นวอมีเซตดีตึงๆเนี่ยนะครับเซตดีตึงๆกดยาแล้วดองเวลเนี่ยหรือดองคาร์ดเนี่ย ผมว่าแนะนำเป็นนินจานะครับเพราะว่านินจามันตายกลับบ่อยเอ้ยมันมันมันตายได้ครับมันตายแล้วมันลดเวลแต่ฮันกวางมันตายไม่ได้นะครับ นะครับฮันกวางมันตายแล้วมันก็ติดลบเฉยๆแต่ว่าเวลก็ยังดำเนินต่อไปนะครับอ่ะชั้นสองต่อทุกคนนะครับ เฮ้ยผมว่าสบายนะอันนี้ผมทำให้ดูนะว่าเฮ้ยถ้าคุณตายในนี้มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะเสีย อี พี ไหมนะครับ อย่าไปทำตามนะอย่าไปทำตามนะครับอันนี้อ่า เป็นเป็น เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างอย่าไปอย่าไปทำตามนะครับไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับขึ้นให้ข้างคลิปว่า พฤติกรรมห้ามลอกเลียนแบบนะครับนะครับ เฮ้ยแล้วผมเหงาจัดทุกคนผมมาลงคนเดียวเนี่ยโอ้โห สวัสดีพี่อ้ำครับผมสวัสดีครับต้องค่อยๆลากอ่าตายให้ดูจริงอ่ะนะครับดูทรงแล้วผมไม่มันจะเป็นเฮ้ยเปลี่ยนได้พี่เนี่ยเนี่ยยาฟรียาฟรีพี่ สบายพี่ยาฟรียาฟรีนะครับ ไม่ยากไม่ยากพี่ไม่ยาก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 พี่ เราอย่าไปท้อพี่ท้อไม่ให้ลิงถือพี่ นะครับ ท้อได้แต่อย่าถอยครับทุกคนนะครับ ลงดันแบบนี้เอาเซนสีไปแบกได้ไหมแบกแบกได้ครับพี่แบกได้นะครับ แบกได้อยู่แต่ว่า quest เนี่ยผมรู้สึกว่า quest เนี่ย quest เนี่ยมันจะ drop ยากนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยต้นเนี่ยทุกๆตัวใช่ไหมครับทุกตัวเนี่ยผมผมเอามาลงนะครับผมเอามาลงโดยการโดยโดยการรับ quest ทุกตัวนะครับ นะครับ ผมมาตอบช้านิดนึงนะพี่นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าอยากจะปั้นธนูใช่ไหมครับธนูช่วงแรกมันจะเวลลำบากครับพี่จนกว่าพี่จะคาร์ห้าครับคาร์สี่คาร์ห้าจนกว่าพี่จะคาร์สี่คาร์ห้าถึงจะเริ่มมี damage ครับช่วงแรกอาจจะต้องทนไปก่อนนะครับถ้าไม่มียาอาจจะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทนไปก่อนนะครับ ลงดันแบบเซนสี่เอาเอาแบกได้รออาชีพใหม่น่าจะมันใช่พี่ผมรออยู่นะ นะครับ เสียดายผมเวลห่าง ผมมีแต่เซียนหกครับไม่งั้นจะได้จะได้ไม่เหงาโอ้โหพี่ <laughs> ลงคนเดียวมี quest ทุกๆรอบก็ชิลครับแป๊บเดียวก็ drop เออใช่ไหมพี่เนี่ย ผมผมมี quest ทุก เป็นเป็นไปได้ไหมที่แบบสักสามรอบสี่รอบอะมันมันจะ drop อะทุกคน มีอะไรบ้างอะมีอะไรบ้าง
ขอบคุณที่โดเนทนะครับ
เฮ้ยผมช่วยด้วยนะครับพี่
อยากเวลไปกดมนทินแล้วลงบุรพาครับ ศึกษาแค่วิธีการลงครับไวมาก
โอ้โห ก็จริงพี่แต่มันเหนื่อยนะบูรพาเนี่ย ข้อเสียของบูรพาคือลงได้แค่สี่สี่ตัวละครนะครับแล้วก็ต้องต้องตีเองนะครับ มาทุกคน เราจะมาเจอลูกพี่นักบวชกันนะครับ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาลองที่แท่นเลยแล้วกัน มา ก็ไม่เท่าไหร่ โอ้โธ มาเลยน้องชายอาวุโสนะ เอาผมต้องตีเหรอ ปะโทมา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  ห้ารอบห้าร้อยนะพี่เนตนะนะครับตามนั้นตามนั้น อ่ะผมจะทำการตีตัวผู้ชายก่อนละกันนะครับผู้ชายก่อนแล้วก็อ่า ชาร์จชาร์จโดดปะเนี่ย เฮ้ยหมื่นห้าเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย บ้า เฮ้ย มันตีกันเลยได้ยังไง ขอบคุณที่โดเนทนะครับ
ถ้าลงเกิน ยี่สิบ รอบให้ ห้าร้อย ครับ
เฮ้ยหมื่นห้าพี่ ค่าแรงขั้นต่ำ เฮ้ย เกมเอ้ยโอ้โหเกมหมา เฮ้ย เฮ้ยกูกดยานะเนี่ยเอ้ย <coughs> ไม่ซื้อลูกแก้วมากด อ่าลูกแก้วผมมันไม่มีอย่างนี้พี่มันต้องใช้นี่ครับพี่ มันต้องใช้ไอ้ ต้องต้องใช้เงินดีพี่เนี่ยผมมีอันเดียวสองพันเนี่ยผมเลยไม่ซื้อเลยพี่เฮ้ยแล้วผมไหวนะแล้วผมไหวนะไม่เห็นภาพเลยเหรอ เฮ้ยมันต้องเห็นทุกคนมันต้องเห็นนะส่วนใหญ่กดกันวิแล้วก็ชอบตก หลับอนาถตัวละครห่างจากบอสเกินครับตึงๆว่ะดอกเดียวไปหวันเออมันมันห่างกันเกินทุกคนมันห่างเกินเมื่อกี้ โอ้โหโทษทีครับโทษทีครับทีนี้ต้องเลือกสินะว่าถ้าครบห้าก่อนหรือห้ารอบได้ห้าร้อย มอนน่าจะมองไม่เห็นภาพตรงไม่ตรงนะเฮียใช่หรออ่ะผมจะเริ่มเปลี่ยนนะฮะเริ่มเริ่มเปลี่ยนให้มันตีผู้หญิงแล้วนะครับให้นินจาตีผู้ชายคนเดียวนะครับตายเถอะตายเถอะนะ ตายเถอะตายเออไป ตีผู้ชาย ต่อทุกคน ตีดิ ยืนรอทำไรนินจาตี ตีมันไม่มันไม่ตีทุกคนไม่ตายโอ้โหเฮ้ยโอ้โหรอบแรกโอ้โหได้เหรียญเอ้ยโอ้โห มันโอ้โหอย่างตึงครับรอบแรกอะครับผมโอ้โห จบทันปะเนี่ย damage จบทันปะเนี่ย โอ้โอเคไม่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 ได้ลูกแก้วนะไม่ได้ quest นะครับ โอเคครับผมเฮ้ยลูกแก้วสวรรค์ทุกคนเลย อุ้ยง่ายนะสามรอบอะครับตึงๆครับโอ้ยลูกแก้วสวรรค์ว่า เฮ้ยโอ้โหแล้วจบไปนะ สามรอบนะเมื่อกี้เมื่อกี้ใครโดนนะผมห้าร้อยแล้วผมทวงไงแล้วผมทวงนะ สามรอบนะครับ ตึงๆครับผม สามรอบนะ มีเขาบอกว่าห้าร้อยใช่ไหมแต่ผมสามรอบนะ